สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> วันนี้นี่ผมก็จะมาวาด character สดๆร้อนๆเลยนะที่ผมเพิ่งจะดูจบมานะครับนั่นก็คือ Chainsaw Man นั่นเองนะครับ <laughs> ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเราก็มาร่างทรงกลมนะครับนี่คือหัวนะครับอ่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า เป็นคล้ายๆกับหัวปลาฉลามหรือจรวดนะครับนี่มันก็จะเป็นทรงนี้ครับเราก็ร่างโครงขึ้นมาก่อนเลยนะครับแล้วนี่คือปากด้านล่างนะครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยอ่า ที่ผมวาดนี่ก็คือจะเป็นตัวของ Chainsaw Man เลยนะครับ <laughs> มันเป็นร่างของอ่าเลื่อยไฟฟ้านะครับมนุษย์เลื่อยไฟฟ้านั่นเองนี่ หัวก็จะมีลักษณะอ่าคล้ายๆกับอ่าเป็นจรวดนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเลื่อยไฟฟ้านะครับนี่มันจะยื่นออกมาผ่าตรงกลางเลยนะครับแบบนี้ครับเราก็วาดเป็นแท่งๆไปเลย อ่าแล้วเนื่องจากว่า character ตัวนี้ก็จะเป็น character ที่ผมเพิ่งจะเคยได้วาดนะครับฉะนั้นมันก็อาจจะมีอ่าอะไรที่ผิดพลาดแล้วก็ไม่เหมือนไปบ้างนะครับ <laughs> ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับให้ทำใจอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> คือการวาดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องวาดให้มันเหมือนเปียบนะครับก็พยายามจับรายละเอียดสังเกตรายละเอียดต่างๆนะครับวาดให้มันคล้ายที่สุดก็พอนะครับสำหรับการวาดครั้งแรกๆนะครับอย่างผมนี่ผมก็จะวาดให้มันคล้ายๆก็พอนะครับเพราะว่าผมก็รายละเอียดอะไรผมก็ยังไม่ได้อะไรมากมายนะครับ นี่ครับปากก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับคล้ายๆปากปลาฉลามนะครับมันก็จะมีเขี้ยวๆแหลมๆนะครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้นี่คือขากรรไกรล่างนะครับแล้วก็เป็นฟันเลยนะครับแล้วก็วาดฟันเป็นซี่ๆแหลมๆเลยอย่างนี้นี่ง่ายๆครับ นี่ อารมณ์เหมือนปลาฉลามบวกบวกกับหมาเลยนะครับ <laughs> หมาบ้าครับนี่ผมเติมลิ้นให้เลยนี่เพื่อความเท่นะครับ นี่ มันเหมือนเป็นร่างปีศาจอ่า ที่ค่อนข้างจะดิบเถื่อนนะครับอ่า นี่ส่วนตรงลูกตามันก็จะคล้ายกับอ่าเป็นหน้ากากของอ่าพวกคล้ายๆทรงยุโรปนะจะมีร่องเนี่ยให้ตามองทะลุได้แบบนี้นะครับ นี่ขีดไปครับ ก็จะประมาณสักอ่าสี่เส้นนะครับ นี่กะกะดูครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นที่จับนะครับ ที่จับเลื่อยไฟฟ้านี่ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเครื่องกลกลอะไรสักอย่างนึงนะครับเป็นเครื่องกลเครื่องยนต์โอเคแค่นี้ประมาณนี้ ไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นประมาณโซ่นะครับ อ่า ฟืบ คือรายละเอียดตรงนี้นี่ผมก็อะไรไม่ได้มากนะครับ ก็คือมั่วๆไปนะครับอ่าฮะ อย่างนี้จะมีด้ามจับแล้วนี่คือปากแหลมๆอ่ะสเก็ตไปคร่าวๆให้มันเห็นชัดนะว่าเราจะเอาตรงไหนนะครับนี่ขีดไปนี่นี่คือใบเลื่อยนะครับ ฟืบ นี่ก็เติมใบเลื่อยน้ำหนามแล้วนี่คือหนามปีศาจนะครับ ปีศาจเลื่อยนะครับนี่แบบนี้เลย อ่าโอเค ตรงนี้ก็เป็นช่วงคอนะครับ ฟืบนี่คือเส้นไหปลาร้านะครับตอนนี้ก็คือโครง body นะครับคร่าวๆไปครับนี่แบ่งตรงกลางแล้วตรงนี้คือเส้นเอวนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าอกนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นสะโพกนะครับนี่กางเกงในอยู่ตรงนี้อ่าโอเคนี่ขานะครับอ่า นี่ อันนี้นี่ผมวาดกระดาษแนวนอนเพราะผมจะวาดท่านี้นะครับ <laughs> ถ้าไปวาดแนวตั้งนี่มันจะไม่เห็นใบพัดนะครับไอ้มันจะไม่เห็นอ่า แผ่นเลื่อยนะครับนี่ ตอนนี้มือข้างหนึ่งก็มองไม่เห็นละนี่คือมือนะครับนี่มืออีกข้างหนึ่งประมาณนี้ ก็จะได้เห็นใบเลื่อยมานะครับนี่ฟืบยาวไปอย่างนี้เลย นี่ภาพนี้รับรองออกมาเท่แน่เลยครับ <laughs> นี่ตรงนี้คือช่วงคอนะครับนี่คอก็ คืออ่าปีศาจปีศาจอ่าเลื่อยไฟฟ้าเนี่ย Chainsaw Man เนี่ยมันจะเปลี่ยนแค่หัวนะครับกับมีแขนมีมีใบเลื่อยนะครับนอกนั้นก็จะเป็นคล้ายๆเป็นตัวมนุษย์ปกติเลยนะครับ นี่ก็ใส่เสื้อเชิ้ตนะครับมีเนคไทนะครับ นี่มีเนคไทออกมาอย่างนี้ฟืบ อ่าหักเลี้ยวเฟี้ยวๆหน่อยนี่อย่างเงี้ยครับ ง่ายๆเลยครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าพอเรามีอนาโตมีแบบอนาถาคร่าวๆแล้วเราก็มาเติมรายละเอียดอย่างเดียวเลยนี่มันง่ายมากเลยนะครับนี่แล้วยิ่งตัวนี้ไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรมากมายนะครับเราก็สามารถวาดได้อย่างง่ายๆนะครับ ก็แค่มีหัวที่เป็นคล้ายๆกับหัวตัวเลื่อยนะครับแล้วส่วนรายละเอียดตรงนี้ก็มั่วๆไปนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเวลาผมลงสีมันก็จะแทบจะมองไม่เห็นอยู่ดีนะครับฉะนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับอ่าและการวาดครั้งแรกๆก็ไม่จำเป็นจะต้องอะไรให้มันไม่เหมือนมากนะครับ ลองสังเกตดูว่าเราจำอะไรได้บ้างนะครับนี่ผมก็พยายามจะวาดลายเส้นของอ่าเรื่อง Chainsaw Man ให้มันแบบอ่าให้มันดูมีพลังมากที่สุดแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้ดินสอสีแดงผมก็เริ่มจะไม่ไหวไปทุกทีทุกทีแล้วนะครับ <laughs> อ่ นี่นี่ก็จะเป็นรอยยับของเสื้อเชิ้ตนะครับนี่ก็ยับไปนะครับ นี่ให้มันยับยับ เพราะเรื่องนี้นี่ดีไซน์เสื้อธรรมดามันจะดูค่อนข้างจะเท่นะเพราะว่าตรงรอยยับนี่นะครับเนี่ยมันจะเป็นจุดเด่นเลย นี่ผมก็ยับให้มันดูเฟี้ยวๆให้ได้เหมือนเหมือนกับที่เรื่อง Chainsaw Man เขาทำนะครับพยายามจะให้มันดูดีหน่อยอย่างนี้อ่านี่ขีดๆไปนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงของแขนเสื้อนะครับ แม่จะหลุดอีกแล้ว <laughs> โอเค นี่ นี่คือช่วงหัวไหล่นะครับ เสื้อมันก็จะแบบว่าพับนะครับ พับแบบนี้ มันเป็นเสื้อแขนยาวแล้วก็พับขึ้นมาให้มันเป็น ช่วงช่วงของข้อศอกนะครับนี่ เป็นแขนเสื้อพับมาครึ่งหนึ่ง นี่แล้วนี่ก็คือใบเลื่อยนะครับนี่ตรงนี้ ใบเลื่อยมันก็จะผ่ากลางของแขนมาเลยนะครับแบบนี้เลย โอเคนี่ครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับนั่น อ่านี่ก็พับเหมือนกันนะครับอีกข้างหนึ่งก็พับแขนเสื้อไปแล้วก็ลากเลยครับนี่คือแขน นี่ แล้วตรงนี้ก็จะไปเป็นประมาณมือนะครับ เราก็จะมีใบเลื่อยผ่ากลางมือมาเลยแบบนี้นี่ฟื้อไป อ่าประมาณนี้ครับคร่าวๆแล้วก็นี่ก็คือใบเลื่อยนะครับฟื้บฟื้บฟื้บแหลมแหลมน้ำหนามไปเลย นี่ จากนั้นเราก็มาดูว่าไอ้ที่เราวาดไปทั้งหมดเนี่ยมันค่อนข้างจะใกล้เคียง Chainsaw Man แล้วหรือยังนะครับ <laughs> มันจะประสบความสำเร็จก็ต่อเมื่ออ่าเราวาดแล้วดูดูคนอื่นดูปุ๊บรู้ปั๊บเลยนะว่านี่คือ Chainsaw Man นะครับ <laughs> นี่ครับ แต่ถ้าวาดแล้วคนดูไม่ออกก็แสดงว่าเราวาดพลาดนะครับ <laughs> เป็นเป็นอันว่า fail เลยนะครับแต่ถ้าพอดูออกก็แสดงว่าเราก็ถือว่าวาดได้แล้วนะครับอ่าแล้วพอเราไปวาดครั้งครั้งหลังๆต่อไปนะครับเราก็จะยิ่งวาดดีขึ้นเรื่อยๆเองนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ อ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วนี่ก็คือช่วงของการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับอ่าก็สามารถใช้ปากกาได้เลยนะเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรที่ค่อนข้างจะยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ ก็เติมเติมไปได้เลยนะครับแล้วที่สำคัญโดยเฉพาะลายเส้นของ Chainsaw Man เนี่ยก็จะเป็นลายเส้นแบบที่อ่าไม่ได้เป็นลายเส้นที่ค่อนข้างเนียบนะครับแต่มันเป็นลายเส้นที่ค่อนข้างจะดูยุ่งยุ่งวุ่นวายอะไรประมาณนี้เลยนะครับอ่าเราก็สามารถวาดแบบอ่า Chainsaw Man ได้เลยนะครับเพราะถ้าเส้นเราเนียบเนี่ยมันก็จะดูไม่เหมือน Chainsaw Man นะครับ <laughs> ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยง่ายเลยนะครับที่จะตัดเส้นนะครับก็คือตัดตัดไปเลยนะครับนี่ แล้วยิ่งเรามีลายเส้นที่ค่อนข้างที่จะบิดเบี้ยวไม่ตรงไม่อะไรก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเรื่องนี้เลยนะ เพราะว่าเส้นที่เราลากออกมาแล้วยิ่งสั่นๆสลับซับซ้อนมีขีดขีดแปลกๆอะไรมั่งเนี่ยมันจะทำให้ดูเรื่องนี้มันดูค่อนข้างจะดูน่า น่าน่าสนใจนะครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นลายเส้นที่ค่อนข้างจะแบบว่าค่อนข้างจะดูออกมาเยอะๆวุ่นวายไปนิดสักนิดนะครับ มันจะไม่เรียงระเบียบเป็นเรียบร้อยนะครับ มันจะดูแบบทรงพลังกำลังจะบ้าพลังนะครับ ก็จะมีลายเส้นที่ค่อนข้างจะออกมาหลากหลาย หลากหลายเส้นนะครับ นี่ถึงผมจะวาดเบี้ยวไปเบี้ยวมา แต่ว่า พอภาพโดยรวมแล้วมันจะดูค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ มันจะดูเข้ากับบรรยากาศเลยครับนี่ เดี๋ยวไปดูการตัดเส้นลงสีกันนะครับ ว่ามันจะดูแล้วมันสุดยอดขนาดไหนครับภาพนี้นี่ <laughs> อย่างเท่เลยครับ
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.